วันนี้ฉายด้วยระบบฟิล์มเตาถ่านนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูรอบๆเลยเห็นไหมครับนี่อันนี้เป็นฟิล์มหนังนะครับหนังยุค เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะครับเป็นระบบฟิล์มอันนี้ก็จะเป็นเตาถ่านนะครับ รุ่นนี้เตาถ่าน เห็นบอกว่า เปลี่ยนเตามาใหม่ว่างั้น ตัวนี้น่าจะ70แอมป์แสงแรงครับ เครื่องฉายมันจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวกระเป๋านะครับเขาเรียกว่าหัวกระเป๋าเป็นสำหรับใส่ฟิล์มแล้วก็เดินเครื่องนี่ เดี๋ยวพาดูด้านในนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่มาดูอุปกรณ์นะครับ <laughs> ฟิล์ม มันมุดไปยังไง เดี๋ยวมันเล่นของแกเลย <laughs> มันเล่นฟิล์มไง เดี๋ยวค่อยให้แกมาใส่เอา ใส่ไม่เป็นหรอกครับ เดี๋ยวลองใส่ดู เจ้าของไม่อยู่แล้วมันเล่นเครื่องเขาเนี่ย <laughs> นี่นะ กระดาษนี้ ลุงป๊อตแกบอกว่ากันแสงครับแสงมันจะไปตกกับ ไอตัวนี้เป็นปุ่มๆเห็นไหมครับ ปุ่มนี้มันจะเป็น ซาวแดงครับ เสียงที่ทุกท่าน สงสัยว่า หนังพวกนี้เสียงมันมาจากไหนฮะเนี่ยไอตัวนี้แหละ ปุ่มตัวเนี้ยมันจะยิงแสงเข้าไปที่ ฟิล์ม เนี่ยมันจะมีแถบฟิล์มอยู่เห็นไหมครับสีเขียวๆเนี่ย มันจะยิงเข้าไปแถบเสียง แล้วก็ ทำให้เกิดเสียงอะครับนี่แหละ เสียงมันเกิดจากตรงนี้แหละครับ เป็นระบบฟิล์มนะครับวันนี้ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เจ้าของหนังเขาไม่อยู่ <laughs> ไปอาบน้ำ โอ้เครื่องมันคลาสสิกจริงๆ
อุทิทังโห เตนะ
ระหว่างนี้ก็ฟังพระสวดมนต์ไปด้วยนะครับ
ปัสสตา อะระหะตา
นู่นนะครับ เป็นจอกระดกนะครับแล้วก็เป็นตู้ยืนสมัยเก่าเลย
วาทปาติโม ขังติ คา
อันนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ แต่จริงๆแล้วเอามาจาก เครื่องออกเหล็ก <laughs> ตัวนี้เป็นเครื่องออกเหล็กนะครับท่านผู้ชมเอามาฉายหนัง
นิพพา เตพุทธา นะหิปัป
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ
จิโต ปโร ติสมโนโห ติปรังเวทยันโต
เดี๋ยวตัวนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง
ปะปังปัสสะ
ไม่รู้เรื่องหรอก แต่เมื่อกี้ลุงป๊อตบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย
กรนังกุศลสุป
แกตัดสายออก เพราะว่าเวลามันร้อนนะมันจะตัดทำให้เวลาฉายหนังอ่ะ
สัม ปทาส จิต
มันจะตัดไฟไปเลยว่างั้นแกก็เลยตัดสายออก
สัพ นัง เอ ตังพุทธ นาสาสนังอนุปวาโท
แล้วก็
อนุปคา
เวลาแกปรับไฟนะ
ปา
เวลาเราหมุนอ่ะติ๊กติ๊กติ๊กอย่างเงี้ยแสงมันจะไม่นุ่มนวลนะครับแต่มันจะกระโดดมันจะตึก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 ตามเวลาเราหมุนนะฮะ
ติโม เข จะสังวโร มัตตัญ ญุตาจะภัส สมิงปันตัญจะ นาสนังอธิจิตเตจะ
เป็นตัว
โยโค
จุดไฟ หัวเตาเนี่ยฮะ
นาสาสนังอันเน เนี่ยคาถามีอยู่แค่นั้น
นี่
ที่เป็นสามข้อสามคาถาใหญ่
ตะปอดแสงกระจ่างฟิล์มว่างั้น
คือความอดทน
เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ
ขันติปรมังตะโพธิสิกขาเนี่ยคำว่า
อันนี้ก็จะเป็นแท่ง
ความอดทนคือความอดกลั้น
เป็นถ่านนะครับ อันนี้จะเป็นถ่าน
ปรมังเป็นตบะอย่างสูงของนักบวชทั้งหลาย
ตัวสั้นนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นถ่านตัวยาว
ส่วนนิพพานังปรมังวทันติพุทธาพุทธาแปลว่าผู้รู้ทั้งหลายที่พุทธเจ้าเป็นต้นกล่าวว่า
อันนี้ด้านในเตานะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเข้ามาเห็นนะครับเนี่ย
นิพพานังเป็นยอดแล้ว นะหิปปจิโตปโรปคาตี
สองแท่งนะครับมันจะมาจี้กันเหมือนออกเหล็กนั่นแหละ
ผู้เบียดเบียนอื่นผู้เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ชื่อว่าเป็น
แล้วมันก็จะเกิดแสงแล้ว มันก็จะพุ่งไปข้างบนนู่นนะครับเป็นท่อ
หรือว่าเป็นพระ เป็นภิกษุหาไม่ได้
เป็นปล่องไฟ
สมโน โหติปรังเวทยันโต
เศษพวกนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้อะครับนี่
ผู้เบียดเบียน
ไม่รู้จะไปทำอะไรมั่ง
ผู้อื่นอยู่ก็ชื่อว่า
ใครรู้ช่วยบอกหน่อยเอาไปทำอะไรได้มั่งเอ่ย
เป็นสมณะหาไม่ได้
ฉายเศษมันก็จะเป็นเศษนะครับเศษเหลือๆพวกนี้
ถ้าไม่เป็นพระไม่เป็นภิกษุแล้วเราจะเป็นอะไรลองนึกดู สัพพปาปัสสะกรณัง
เยอะเลย
การไม่ ทำบาปทั้งปวง
ส่วนปุ่มไอ้ตรงนี้นะครับ
กุศลสูปสัมปทา
มันก็ จะมาเป็นประตูแสงนี่ครับ
การ ยังการทำกุศลให้ถึงพร้อม
นี่นะฮะ
สจิตตปริโยทปนัง
ตัวเปิดปิดแสงนะครับตัวนี้
ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว
ที่เขาดึงขึ้นดึงลงนะฮะ
เอตังพุทธศาสนัง นั่นเป็นคำสอน
เด็กยุค 90 นี่จะคุ้นเคยกับเครื่องนี้ดีนะครับเวลานั่งดูหนังนะฮะ
ของผู้รู้มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น
เวลาเขาเปลี่ยนฟิล์มหรือเปลี่ยนถ่านอย่างเงี้ย
อนุปควาโท การไม่กล่าวร้าย
จะหันมามองคนฉายเป็นหลัก
อนุป คาโตการไม่เบียดเบียน
โอ้ มียันด้วย
ปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์
เห็นว่าจานนี้มันประมาณ
มัตตัญญุตา
14 นิ้วฮะ
จะพัตตสมิง
14 นิ้ว
รู้จักบริโภคภัตแต่พอประมาณ คือกินข้าวกินอาหาร พอประมาณเท่านั้น ปันตัญจะสยนาสนยนัง รู้จักที่นั่งและที่นอนอันสงัด อธิจิตเตยอาโยโค มัน ตามประกอบด้วยการฝึกจิตยิ่ง
ฟังพระเทศไปด้วยนะครับ